กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เฮ้ยเสียงอะไรครับหนาเมื่อกี้แต่แอนได้ยินหรือเปล่า
โทษค่ะพอดีคัน
เอ้ย
นายกชอบหรือเปล่าครับผมเนี่ย
เฮ้ยผมรู้ไอ้พวกเงียบๆเนี่ยรออยู่
ตามตามมาไหมพี่
ล้างคอเฉยๆเนี่ยนะ
คนขับครับระวังหลังเข้านะครับคนขับ
ชิลครับชิล
จริงเหรอครับ สาธุขอให้หลังเข้าด้วยเถิดสาธุ
ไหนครับ
ขอให้ตกเก้าอี้ด้วยเถิดเอ้าที่รถหาย หายหมด
ตกใจหมดเลย
ครับ
อ่าจะแค่ครับจะแค่ครับเบาหน่อยครับเบาหน่อยเบาหน่อยใส่เกียร์ถอยนะครับ
ลงลงเลยลงเลย ลงรอตรงนี้
ตรงนี้คือเลย
เข้าแถวให้ด้วย
หนูลงรถไม่ได้อะใครก็ได้ช่วยหนูที
เอาทีลงมาเอา
หนูลงรถไม่ได้อ่ะ
ติดอะไร
ติดใจอะไรอ่ะ
ต้องใส่เกาะใช่ไหม
ลุงโก
นี่
กิมคันพี่
ไม่ได้นะกะทิหน้าแก่มาก
เข้าแถวให้ด้วยเด้อมา
ต่อแบบไหนครับให้เข้าแถวแบบไหนอ่ะ เขาให้เข้า
ตอนกองหน้า
ไม่ให้ให้เข้าตามแก๊งหรือไง หรือว่ารวมกันได้โอเค
พาพามาเล่นสควิตเกมเหรอลุงเขาพามาเล่นสควิตเกม
ไม่รู้ไม่รู้น้ำดิส
อะไรนะคะน้องโอ๊ต ขับเรือแล้วยิงกันชิบหายแล้วพี่ผิดหรือเปล่า
ป้างป้างป้าง
ทางน้ำเลยไม่น่ารอดปะปะ
ป้างป้างป้าง
กะละมังซักผ้า
บอกไว้ก่อนนะว่ายน้ำไม่เป็น
ป้างป้างป้าง
แข่งทางน้ำไอ้เหี้ยจะรู้
นิ่งไว้
ไม่ควรให้พี่มาทำอะไร
นิ่งไว้
skill play พี่แบบนี้อาย
พวกไตกีฬานี่ขออนุญาตเลยนะ ญาตไปก่อนเลย ไม่เล่นละ
อะไรเรือดำน้ำเหรอ
ทุกคนนิ่งไว้ผมเคยเล่นมาก่อน
อันนี้
ถ้ามันเจ็บ
A I O U
ลำละแก๊งนะครับอย่ายิงกันนะตอนเนี้ยอย่ายังไม่เริ่ม
นิ่งไว้
เลือดกูมียี่สิบแหละ เอ้ยลูกบะมีเลือดอยู่ยี่สิบ
มันเป็น strategy
จะรอดปะ
ปลาเลี้ยว
ใครใครกล้อง
อุ้ยทำไมเรือน่ากลัว
เขาให้ตกปลาเหรอครับ
เออมึงโง่ใคร
แข่งกันตกปลา
เรือน่ากลัว
ใครได้ตัวใหญ่ก็ชนะครับ
มาก จริง
โอ้
เขาใช้
ข้างหน้าใหญ่แปลก
โอ้ย
ๆมีใครเล่นไหมครับต้องอู่มีใครเล่นไหม
ไล่ไล่จากฝั่งนี้เลยครับ ไปไป
กูยังไม่ได้ถอดสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยสักทีอ่ะ
ไป
มึงไปรวมกับเพื่อนดิ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่เองนะ
กูว่าอีกยาวอ่ะกูกูชินเล่าอีกยาวอ่ะน่าจะอีกเดือนนึงอะกูดูทรงละ
เฮ้ยมันใช่เหรอพี่
คนหนึ่งขับคนหนึ่งยิงกูดูทรงละ
อ๋อพี่มีใครมาแทนไหมพี่
ใครควรเป็นคนขับ ใครควรเป็นคนยิงปะ
ผมผมผมว่ามัน
มาเติมเติมเลือดให้หน่อยได้ไหมครับเติมเลือดให้หน่อยได้ไหม
ทีละ
เลือดมีอยู่ยี่สิบหน้าโดนนัดเดียวร่วงครับ
ใครเอาที่ส่วนเอาโดนที่ส่วนไปอันนี้นะครับ ไปขายนะครับ
อะไรนะต้องเพิ่มสองแสนเหรอ
ไปกัน
เดี๋ยว
ปัดปัดเกาะรอเลย
วินเทอร์เหรอ มันคือเท่าไหร่มันคือมันคือเจ็ดแสนห้าเหรอ
ใครเลือดไม่เต็มปั๊มเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่งมาตรงริมริมน้ำเลย แล้วก็ขึ้นเรือเลย ถ้าแก๊งไหนฮะ
หนูจะยิงหรือ หนูจะขับ
ป๊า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 ยิงดีกว่าถ้างั้นน่ะ
อ่าได้
เราจะรอดไหมเนี่ย มันต้องขับไปไหนอะบ้า
น่าจะขับวนอยู่ข้างในเนี่ยแหละ ยิงกันดูตรงละ
ไปหาที่รอได้เลยนะครับ ใครได้เรือ
โอ้โอ้ยมุมมันแคบมากเลยนะ มันต้องหันหน้าเท่าหันหน้าหน้าเท่านั้นนะถึงจะยิงถึงอะ
รอรอรอ
ขออนุญาตเมม <coughs> เอาแล้ว อย่าหันหน้าหาผม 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 เหี้ย
ป๊าป๊าเราควรอยู่ตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ที่ที่แบบว่าเขาไม่หันหน้าหาเราอะ
เราต้องอยู่ท้ายอ่ะ
เราต้องเป็นฝ่ายเปิดก่อน
อาจจะรู้ได้ไงว่าเขาให้ยิงกันแล้วอ่ะ
เขาน่าจะประกาศมั้ง
ดูเขาหันหน้าหาเราดิ
เริ่มคนเริ่มมาเยอะว่ะฝั่งเนี้ย กิจกรรมที่ทะเลสาบเริ่มเวลาสี่ทุ่มห้าสิบ ไม่ กะทิของของเรากี่โมงตอนนี้ของป้ามันชอบนับเช้าอะ
สี่สิบเจ็ด
สี่แปดละตอนนี้ หนูคอยมองข้างๆแล้วนะป้ามองไม่ได้มองได้แต่ข้างหน้า ยิงได้ยิงยิงได้แต่ข้างหน้าด้วยตอนนี้ ของเราหันเมาส์ได้ไหม
หนูอาหารได้มันรอบทิศเลย
เออของป้าหันไม่ได้เลยหันได้ยิงได้แต่ข้างหน้าคือต้องหันหน้าเท่านั้นอะ ใครมันถูก กูเล่นกิจกรรมอยู่ กูเล่นกิจกรรมอยู่แค่นี้กันเออ โอ้ยนี่แหละนี่แหละมุมนี้แหละมุมนี้แหละ เอายังห้าสิบยัง ไอ้ระวังซ้ายนะซ้าย
สี่เก้าหนูห้าสิบแล้วปะ ห้าสิบแล้วป้าในทวิตอ่ะ ไปเห็นปะ สี่ทุ่มห้าสิบ
ทำไมเขาไม่เขาไม่เห็นทำอะไรกันเลยวะ
เอาดิ
เอานะเอานะ เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ไม่ต้องปัดก่อน ระวัง โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัดโอ้ย อ๋อคนขับกูตาย กูว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมไม่ขับ กูว่าแล้วทำไมไม่ขับไปต่ออ๋อคนขับกูตายไปแล้ว เฮ้ย
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวคนขับตายไปแล้ว ยัง เฮ้ยเอาจังหาวมาชะ อาชิบหายแล้ว มีแต่มีแต่พลปืนไม่มีคนขับ มีแต่พลปืนไม่มีพลขับ
ลุงห้ามชุบนะอันเนี้ย
โอเค เรียบร้อย
คิดไว้แล้วแหละ คิดไว้แล้วแหละมามามา มากดพูดหน่อย มาตรงนี้
ไม่ต้องกดเคสเด้อไม่ต้องกดเคส
กูอยากกดพูดนะกูเหงา เฮ้ยเขายิงเขายิงเรือหายเลยเหรอ เขายิงเรือระเบิดเลยอ่ะ หมอเอาไปแล้ว
หมอหมอไม่ชุบหมอไม่ชุบไม่ชุบหมออย่าเพิ่งชุบ ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องกดเคสเด้อ รอก่อนรอก่อน ต้อง
มังกร เอาไอ้เหี้ย หมอก็ หมอก็มากับเขาเหรอเนี่ย
โอ้จบแล้วเลี้ยวเอ้ย
ไอ้ยผมผมยิงได้หนึ่งคน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
กูไม่เห็นมึงในแมปเลย
<laughs> ตอนแรกกูก็ว่าแล้วเรือกูแม่งทำไมไม่ขยับวะอ๋อคนขับกูตาย เนี่ยคืออันนี้ตัวเองแชมป์เหรอเนี่ย
ไหมครับ อันนี้ให้หมอชุบใช่ไหมครับ อันนี้ให้หมอชุบใช่ไหมครับ ไอ้มี่ครับ อันนี้ให้หมอ
หมอแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเดียวนะ
ดูดูมาดูไอเลี้ยวออกรบ Pirates of the Caribbean โจรสลัด
เอาตรงเอาเอาตรงตรงๆกูยังกูยังไม่ทันมีกูยังไม่ทันมีซีนอะไรกับชาวบ้านเขาเลย เอ้ยผมคิดแผนได้แผนหนึ่งว่ะ ผมคิดแผนได้แผนหนึ่งเหรอ <coughs> ทุกคนทุกคนเคยเคยดูพวกคาวบอยขี่ม้าปะและและและเขาและเขาไอเนี่ย แล้วเขา แล้วเขาเอียงเอียงตัวหลบหลบปืนหลบกระสุนข้างอยู่ข้างม้า แล้วผมจอดเรือแล้วผมแอบข้าง เรือ แล้วผมค่อยขึ้นไปยิงได้ไหมเอา
หมอหมอ หมอครับ
แต่
หมอครับ
แต่
หมอตุลาครับ
แต่แต่ไม่ก็เขาไม่รู้ไงเขาสมมุติเขาไม่รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เขาเขาก็ไม่ยิงไง
ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรกันนะ
หมอหมอใส่บินที่ผมเลยนะ ชุบชุบทีเดียวแล้วใส่บินที่ผมเลย
ไม่แต่ถ้ากิจกรรมอย่างเงี้ย
ผมครับผมผม
กิจกรรมอย่างเงี้ยมันมันด้วยมันน่ามีถ่ายทอดสดแบบมุมแอดมินเนาะ ถ้าถ้ามีมุมแอดมินถ่ายทอดสดเนี่ยน่าจะฮา น่าน่าจะมัน แบบถ่ายทอดสดมุมบนอะแล้วแบบเห็นแบบหลอดเลือดเห็นนู่นนี่นั่นแบบคนนี้ตายคนนี้รอดอะไรเนี่ย
ใช่ครับใช่ ยิงมั่วแต่แต่เขาตายหมดเลยยิงมั่วจัดอะ แต่มันกดค้างไม่ได้กดค้าง
ลูกบาสเราเราไปตายตอนไหนนะ
ขอตัวแทนแก๊งละหนึ่งคนมารับของร่วมด้วยนะ
ผมปรับเขาไว้เยอะด้วยดิพี่
เราตายคนแรก
หนูไม่ตายตอนไหนเนี่ย
แก๊งละคนนะ
หนู
ฮัลโหลครับไม่
เหมือนกัน
เดี๋ยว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 ไม่ไม่มีให้แก้มือเหรอ
ไม่มีแก้วครับ
เออผมตายแก๊งแรกเลยนะ
อย่างไวเลยอ่ะ
นอนนอนนานมากเลยไม่มีให้แก้เหรอ
อยากแก้
อยากแก้มือครับ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเซิร์ฟจะรีแล้ว ไออันนี้ต่อแถวของร่วมกิจกรรมแก๊งละคนนะ
ถ้าฮัลโหลพี่แล้วพี่พี่หาจากกิจกรรมอื่นอีกจะไม่อยากเล่นอ่ะมันเปื่อยอ่ะ
เฮ้ยขอแทรกได้ไหม
เอ้ยแต่กิจกรรมนี้สนุกอยู่นะ ถ้ามีหลายหลายรอบอะ
ฮัลโหลเพื่อนกูต่อให้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอแจกของกัน
เออหนูมาต่อดิ ไม่เขาเขาแค่คนเดียวพอ
ฝากบอกเพื่อนที่มาด้วยนะว่า
อืม
ครับ
จะให้จะให้กลับกันแบบนี้เลยเหรอ
ได้ไปก่อนเลยไม่ได้
ไอ้เหี้ยคนขับมันไม่ยอมหันให้อะมันหันจอไม่สุดอ่ะ ยิง
อ๋อเฮ้ย
เรียบร้อยครับ
มึงยิงไม่โดนเองเฮ้ยมึงยิงไม่โดนเองเฮ้ย
เรียบร้อย
ยิงไม่หมดยิงไม่โดนใครสักคนอ่ะ
ก็เลยกูยิงไม่โดนเองเฮ้ย ครับ
เอ้ยกรรมกร
แอบแม่งมุมนู้นอ่ะแม่งคิดว่าแบบเออ
ครับเสื้อดำตัวครับ
แม่งมา
ครับเฮียครับเฮียเฮียเฮียครับ
มังกรแดงเมื่อกี้ใครรับนะ
ผมครับผมผมผมรับ
หา
กะทิเนี่ยสุดขำเลยอ่ะ เออ
ตรงไหนเมื่อกี้ดูไม่ดู
เว้ย
มันหันได้ไม่สุดเลยคนยิงอ่ะ ก็บอกว่าให้ขยับหันซ้ายหน่อยหันซ้ายหน่อยเดี๋ยวสีส้มยิงฟรีเลย ว่าทำไมมันไม่หันให้
มันมากนะ
อ่า ก็สนุกอยู่นะ ถ้ามีหลาย ๆ รอบอะ โอ้ถ้ามีมุมสูงให้ดูได้มันเลยนะ
กรรมกรยังไม่
อ้าวโอเค โอ้ขอบคุณครับ
มันดูหนุกมาก
ไม่คือ คือพี่ก็ยิงรัวเหมือนกันนะยิงรัวหลายคนนะเราอะ
เออเขาไปให้งานแก้แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีงานด้วยเนี่ยลุง
เรานี่เกือบอยู่ท้ายๆเลย
ไอ้ดอกปีตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยลุง
อยากดูอีกอ่ะไม่ได้อยากเล่นนะอยากดูอ่ะคนดูคนดูยังมันเลยอะ
ไม่ มันก็ต้องเปลี่ยนคนขับมาไงเออคนขับ
เออใช่มีสองคนมันต้องเปลี่ยนบ้าง
เออวะ
ได้เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยถ้ามีถ้ามีหลายรอบนี่มันนะนะถ้ามีหลายรอบแล้วแบบ
มันดิคนดูยังมันเลย
ถ้ามีแบบถ่ายมุมสูงนี่มันแบบ
ใช่ต้องแก้ครับต้องแก้งานนี้ ตาแกงแรกด้วยนะเราอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
นอนนานด้วยนะเฮียเล่นน้อยคอยนาน
นี่ชนะไม่ใช่เหรอ
นี่เขาเขาตายก่อนเรา
เราชนะ
อุตส่าห์เงียบๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราเปิดมาผมวันแท็บเลยนะหนึ่งคนใครก็ไม่รู้
หนูก็พูดว่า
หลังหลังจากนั้นเสร็จกูก็งงว่าทำไมเรือกูไม่ขับสักที
เหมือนผมเลย
ได้เท่าไหร่คะ
คนนี้เขา
คนขับก่อน
เขา เขาขึ้นรถแล้ว
โว้
ครับพี่ครับขึ้นรถให้ผมเลยครับเดี๋ยวผมไม่อยากขับรถครับพี่
คนชนะได้สามอ่ะ
แอดมินครับ
เต็ม
ไอ้ใช่ใช่ทั้งหมดหกหมื่นนะครับหกหมื่นครับหกหมื่นได้ได้ครับหกหมื่นครับผม
เท่าไหร่นะ
หกหกหมื่นครับหกหมื่นพอดี
ครับไปครับได้ตรงไหนครับ ตอนแรกหมอใส่บินแค่หก
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
เท่าไหร่ครับ อ๋อคนละหกหมื่นเหรอ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ